พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณบิวสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บิวอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อายุสิบเก้าปีครับ
สิบเก้า
สิบเก้าหรอ
อืมอ่ะยังไงครับเกิดอะไรขึ้นฮะ
เล่ามา
สามเดือนก่อนครับผมตัดสินใจบอกเลิกแฟนเก่าไป
อืม
โดยเหตุผลที่มันมันไม่น่าเอามาเป็นเรื่องในการบอกเลิกครับ
คือ
คืออะไรเอ่ย
ก็คือผมกับแฟนก็คือเราเป็นผู้ชายด้วยกันทั้งคู่ครับ
ค่ะ
ครับ
และนี้คือเรา position ของเรามันเป็นรุกด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ
ครับ
ผมตอนนั้นผมคิดว่าขอแบบอยากจะมีอะไรเงี้ยผมรู้สึกอึดอัดแล้วแบบไม่ไม่อยากให้อะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมก็เลยคิดไปว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปมันจะไปกันได้ไหม
ครับ
มันเราจะโอเคกันด้วยหรือเปล่าผมก็เลยตัดสินใจบอกเลิกเขาไป ทั้งๆที่เขายังรักผมมากครับคือเขาก็งงว่าเลิกเพราะอะไรเขาก็เขาก็ยืนนะครับว่าแบบโอเคเดี๋ยวคราวหน้าเขาไม่ทำก็ได้แต่แต่ตอนนั้นคือผมยังแบบมั่นใจว่าจะเลิกอะครับทีนี้ผ่านมาประมาณเดือนนึงหลังจากนั้นผมเริ่มไปคุยกับคนใหม่ที่เป็น position ตรงข้ามกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่อง position เนี่ยผมโอเคแล้วแต่ว่าเรื่องความรักอะครับเรื่องการเอาใจใส่การดูแลหรือว่าการมีความรักให้กันผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่อะครับมันไม่เหมือนกับของคนเก่าผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคมันไม่ใช่ละ
ค่ะ
ผมก็เลยบอกเลิกกับคนใหม่
ครับ
ค่ะ
ทำใจอยู่พักหนึ่งครับทักไปหาคนเก่าว่าเราขอโทษได้ไหมที่ตอนนั้นเราพูดไปแบบนั้นเราอยากกลับมาหาเธอได้ไหม ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาก็มีคนคุยใหม่ไปแล้ว ครับผมเพราะว่าตอนนั้นผมบอกให้เขาว่าไม่ต้องรอเพราะว่ายังไงผมก็ไม่กลับ
ค่ะ อ่ะเขาก็ทำตามที่
อืม
ใช่ครับ
บิวพูด
ใช่ครับคือตอนที่เขาบอกว่าเขามีคนใหม่ไปแล้วมัน
อืม
มันจุกมากครับพี่มันทำอะไรไม่ถูกเลยมันมันเหม่อ แล้วมันก็นึกสงสารเขาอะครับตอนที่เราไปทำกับเขาตอนที่เราคุยกับคนใหม่แล้วเขารู้ คือเขาต้องเจ็บกว่าเราอีกกี่เท่ามันมันนึกไปถึงวันนั้นนะครับที่เขานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวว่าเขาต้องจมกับความรู้สึกแบบนี้แบบหนักกว่าเราเท่าไหร่คืนนี้เราเรามาเจอเองเราแบบเข้าใจเขาแล้วเราอยากกลับไปรักษาเขาอีกรอบมาก
แต่เขาดีแล้วป่ะบิว <laughs> พี่ขอโทษ
เขาไม่เอ้ยไม่ได้มีอะไรต้องเราต้องไปรักษาเขานะ
เออ เขาบอกว่าเขาไปมีคนใหม่แล้วนะ
อืม
มันเป็นเหตุผลที่เห็นแก่ตัวผมมากแต่ผมผมอยากอยากกลับไปหาเขาจริงๆผมเพิ่งเพิ่งมารู้คุณค่าของเขาอะครับ ว่าสิ่งที่เขาทำมามันมีค่ามากคือตอนนั้นผมเอาเรื่อง position นะครับมาตัดสินความรักที่เขาเคยมีให้
อืม
แต่ตอนนี้ผมผมกลับมารู้สึกได้ว่าความรักที่เขามีให้คือมันมันมันมากจนแบบว่ามันไม่ควรเอาเรื่องนั้นมาตัดสินนะครับผม
คบกี่เดือนกี่ปี
อืม
อืมกี่เดือนคะ
คบกับเขามาเก้าเดือนครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีประสบการณ์อกหักหรืออะไร ก่อนไหมครับ
ไม่เคยมีครับผมก่อนหน้านี้จะผมจะ
โอเค ครั้งแรกเนาะ
ด้วยนิสัยเด็กๆอะครับก็คุยคุยเลิกเลิก
อ่า
แต่พอมาคนนี้แล้วผม
อ่า
ผมไม่ไม่กล้ามีความรักต่อเลยอะครับพี่ผมกลัวตัวเอง
อ่า ครับ
ตอนที่เขาบอกว่าเขามีคนใหม่ไปแล้วแล้วเขาก็บอกว่าถ้าวันไหนวันหนึ่งเขายังโสดและเรายังโสดวันนั้นอาจจะกลับมาก็ได้
ครับ ครับ
ผมก็เลยบอกเขาว่าโอเคผมจะรอผมเป็น
อืม
รอบนี้ผมขอเป็นคนรอเอง
อืม
แต่ผมก็มานั่งทบทวนว่าสิ่งที่ผมทำกับเขาไปมันมันไม่น่าให้โอกาสนะครับพี่
อืมครับ
คือขนาดผมยังไม่ไม่อยากจะให้โอกาสตัวเองเลยคือผมควรจะรอเขาหรือว่าผมควรจะหายจากเขาไปเลยดีครับ
โอเคนี่คือคำถามเนาะ
เออพี่ถามนิดนึงพอเขากลับมา position มันก็ผิดอยู่ดีอะรุกกับรุกเจอกันอะ
อ่าปัญหาเดิมกลับมาไหม
ปัญหาเดิมมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอ
มันกลับมาคิดได้อะครับพี่หอมว่าถ้ากลับมารอบเนี้ยเราจะไม่มองเรื่อง position แล้วเราจะมองแต่ความรักอย่างเดียวอะครับผม
คือน้องจะไม่มีเพศ
เอา
ทบทวนตัวเอง
สัมพันธ์กันเหรอเอาขอโทษน้องบิวจะไม่ไปถึงขั้น intercourse ถูกไหม
อาจจะแบบปรับ ให้เขามากขึ้นนะครับคือตอนนั้นผมไม่ปรับผมไม่รับอะไรเลยแล้วผม ผมตัดสินไปแบบนั้นเลยอะครับ
ปรับคือบิว
เธอก็จะเปลี่ยนเป็นรับ
เออปรับบิวจะยอมรับใช่ไหม
ได้
ได้ไหม
ผมยอมได้เลยครับผมอยากให้เขากลับมามากผมอยากอยากรักษาเขาอีกรอบหนึ่งคือเขารักผมมากอะครับ
อ่า
แต่ก่อนหน้าบิวยังไม่เคยใช่ไหมครับไม่เคยเป็นรับใช่ไหม
แต่ยังไม่เคยครับผม
โอเค
อ่าโอเค
อ่าถามใครก่อนครับบิว
เอาพี่เผือกก่อนก็ได้ครับ
อกหักครั้งแรกนะมันจะเจ็บมากแหละเนาะ เอ่อตอนนี้บิวแค่ต้อง ยอมรับความจริงนะพี่มองว่าบางอย่างมันก็เกิดขึ้นเพื่อให้เรารู้ตัวหรือทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง แล้วบางครั้งคนเราจะเรียนรู้อะไรบางอย่างมันต้องเสียไปก่อน บางครั้งเราต้องเก็บไว้เป็นประสบการณ์และยอมรับความจริงบิวบางอย่างไปแล้วไปเลยไม่ใช่ว่าเราจะมาฟูมฟายโวยวายหรือว่าเรียกร้องขอโอกาสกลับมาไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเลยบิว แล้วถ้าเรารักเขาจริงเนาะ สิ่งที่เราควรจะคิดคือ พี่เติ้ลพูดถูกมากว่าชีวิตเขาไม่ได้ต้องการการรักษาอะไรฮะเขาอาจจะได้ไปพบกับความรักที่ดีและเหมาะสมกับเขาที่ไม่มีปัญหาก็ได้แล้วถ้าวันใดวันหนึ่ง เราพร้อมจะกลับมาเราพร้อมเราอาจจะกลับมาเจอกันอีกก็ได้ไม่อยากดับฝันนะบิวแต่ว่าคำนี้เป็นคำประโยคพื้นฐานของคนที่เลิกกันสมัยวัยรุ่นนะฮะแล้วอยากให้การเลิกกันครั้งนี้มันไม่ทำร้ายจิตใจกันมากอ่ะหรืออยากจะทิ้งโฮปไว้บ้างอย่างเงี้ย ก็จะใช้คำนี้กันฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้น สิ่งที่บิวต้องต้องทำตอนนี้คือยอมรับความจริงว่าโอเค เราเคยเสียคนรักคนหนึ่งไปด้วยเรื่องนี้นะเอาไว้เป็นประสบการณ์แล้วก็ถ้าจะรอรอได้ครับแต่ต้องรอเงียบๆเลยนะรอแบบที่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับชีวิตเขาอะซึ่งบิวทำได้จริงหรือเปล่า ทรมานนะ
ทรมานมากอะ
อ่าใช่เทียบกับว่าเอาเอาเรื่องนี้เป็นประสบการณ์แล้วบิวก็ไปหาคนรักที่มันเหมาะสมกับบิวจริงๆไม่ใช่ว่าชีวิตนี้จะไม่เจออีกฮะบิวเพิ่งสิบเก้าเองนี่มันแค่อกอกหักครั้งแรกซึ่งครั้งแรกมันเจ็บเสมอแหละพี่มองอย่างนี้ครับ อ่ะคนต่อไปครับ
พี่หอมก็ได้ครับ
อ่ะพี่หอม
เออคือด้วยความที่ประสบการณ์บิวน้อยมากในการมีแฟนเนาะคนแรกก็คือคนที่เราคบเก้าเดือนซึ่งเก้าเดือนเนี่ยยังไม่รู้จักกันดีพอเลยยังโดยโดยเฉลี่ยประมาณสองปีที่จะเริ่มเป็นตัวของตัวเองไอ้ความหลงความวาบหวิวอะไรพวกเนี้ยมันจะค่อยๆลดเลือนหายไปคือง่ายๆเลยนะคะมันเหมือนแก้วที่มันมีฝุ่นอยู่อะแล้วมันยังไม่ตกตะกอนอะ
อืม
มันยังกวนมันยังคนๆอยู่ในนั้นอยู่เลยคือยังไม่รู้จักกันดีพอแล้วก็บิวกำลังเปรียบเทียบระหว่างคนนี้กับคนล่าสุดแค่สองคนเอง
ที่เพิ่งเลิกอืม
อืม
คือถ้าพี่มองอย่างเงี้ยนะคะพี่ก็ไม่รู้ไอ้รุกไอ้รับมันเปลี่ยนกันได้ไหมวะมันเหมือนแบบมันได้เหรอวะ
มันได้ในในบางคนถ้าเขาทำแล้วเขาโอเค
แต่ทีเนี้ยบิวยังไม่เคยทำไงเข้าใจป่ะ
ใช่แต่ว่าเนี่ยใช่ประเด็นเนี้ยจะพูดอยู่
พอบิวยังไม่เคยทำบิวจะไม่รู้เลยว่า
มันโอเคไหม
มันโอเคไหมเพราะเพื่อนพี่บางคน
ไม่โอเค
มันไม่โอ
เป็น
ไม่
เค
รับนะแต่ไม่ได้เพราะเจ็บมาก
ไม่ ไม่โอเคก็ไม่โอเค
เออพี่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือเปล่าแต่ปัญหานี้มันเป็นพี่มองว่าปัญหาเรื่องเซ็กเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน
อืม อืม
นะคะกลับมาก็ยังเป็นปัญหาเหมือนเดิมแล้วจะแก้ไขได้รอดไหมก็ไม่รู้
อืม
ส่วนอีกคนนึงฉะนั้นถ้าถ้าถามพี่อย่างเงี้ยเขาเป็นรุกเหมือนกันพี่ก็จะตอบแล้วว่าคนนี้ยังไม่ใช่แล้วคนที่เลิกกันไปอ่ะก็ยังไม่ใช่คือวันนี้ที่คบมาสองคนอ่ะยังไม่ใช่ทั้งสองคนเลยอะค่ะแต่บิวแค่เปรียบเทียบระหว่างคนไหนดีกว่ากันแค่นั้นเองแต่ถ้าบิวลองใช้ชีวิตตามหาคนที่ใช่ที่เจอจริงๆอ่ะมันจะไม่ไม่มีข้อเสียที่เป็นข้อใหญ่ขนาดเนี้ยคือเรื่องเรื่องเซ็กส์สำหรับเด็กวัยสิบเก้าอ่ะไม่เราก็เขาเดี๋ยวจะมีปัญหากันไงมันปรับเปลี่ยนใหญ่เกินไปอ่ะอันนี้นะ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าอยากจะรอรู้สึกว่าคนนี้แหละคือใช่แล้วก็อย่างที่เผือกบอกก็รอได้ไม่เสียหายเพราะคนที่เจ็บไม่ใช่ใครมันคือบิว ไม่มีใครเจ็บ แล้วการรอเนี่ยก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่ากลับมาแล้วก็อาจจะเลิกกันได้อีกนะแล้วถ้าเลิกกันอีกครั้งเนี่ยบิวก็ต้องบอกตัวเองว่าฉันต้องแข็งแรงขึ้นกว่าครั้งนี้เพราะครั้งนี้ดูบิวแบบเจ็บหนักมากด้วยประสบการณ์ที่ยังน้อยอยู่ มันเป็นธรรมดาแหละมีดบาดครั้งแรกแม่งเจ็บชิบหายเลย
อืม
หลังๆมีดบาดก็โอเคเออมีดบาดมันจะเป็นแบบนี้โดยธรรมชาติฉะนั้นถ้าพี่แนะนำว่าเราควรจะหายไปจากชีวิตเขาเลยไหมคือณวันนี้เราไปยุ่งกับเขาไม่ได้อยู่แล้วค่ะเพราะเขามีแฟนแล้วต้องให้เกียรติคนที่เขาคุยด้วยแล้วก็สองการที่เราเข้าไปวุ่นวายกับแฟนเก่ามากๆเราไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงมันดูวุ่นวายนะคะ ให้หาใครสักคนคุยไปด้วยหรือตามหาคนที่ใช่ไปด้วยอ่ะอย่าเสียเวลา
ครับ
แล้วมันจะได้เรียนรู้เรื่องประสบการณ์ด้วยว่าอ๋อคนที่ใช่มันเป็นแบบนี้นี่เองเออคนนี้เป็นลับนะแล้วเขาเข้ากับเราได้เออนิสัยเขาก็ดูแล take care นะหาไปเรื่อยๆมันเป็นเรื่องชั่วโมงบิน
อืม
อืมแต่วันนี้เจ็บอย่างที่บอก ไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติก็ควรจะฟังจากพี่เติ้ลนะ
พี่เติ้ลนะให้คำปรึกษาต่อ
ครับ ครับ
ครับผม
เลยนะคะคนสุดท้ายก็คือว่าพี่แยกเป็นสองอย่างอย่างนี้ค่ะน้องบิวคืออย่างแรกอะเรื่องที่ น้องบิวอกหักตอนอายุสิบเก้านี่ว่ามันก็เป็นเรื่องเรื่องปกตินะน้องบิวที่ว่าสมัยนั้นอะถ้าเราย้อนกลับไปตอนเราเป็นอย่างนั้นอะ
ครับ
ใช่
เราทำอะไรผิดพลาดมาเต็มไปหมดเลยแหละ
อืม
พี่ว่าดีที่สุดก็คือเอามาเป็นบทเรียนอะน้องบิวว่าเออเราเคยเลิกลากับคนคนหนึ่งไปเพราะว่าเราอาจจะพยายามยังพยายามไม่พอหรือเรายังไม่ลองเปิดใจดูหรือเปล่าอันนี้ในกรณีคนแรกอะนะ ว่าเฮ้ยถ้าเราลองเปิดใจกว่านั้นเราลองดูแล้วมันไม่ใช่แล้วเราเลิกกันมันก็อาจจะสบายใจกว่านะตอนนี้ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ใช่ไหมเออ หรือกับคนที่สองอันนี้พี่อยากรู้นิดนึงอ่ะอันนี้นานเท่าไหร่ที่บิวตัดสินใจว่า ไม่สนใจฉันเลยแบบไม่ไม่ได้เท่าเดิมแล้วเราทิ้งเขาอะ
เอ่อ ไม่ถึงเดือนอะครับผม
อันนี้พี่ว่าก็เร็วมากเลยนะ
อืม
ครับ
ในการตัดสินใจว่าจะดูคนคนหนึ่งแล้วบอกว่าโอ้โหมันคือบิวจะเป็นอย่างนั้นได้บิวก็ต้องแกร่งประมาณนึงเลยว่าโอเคไม่เป็นไรฉันพร้อมเทแล้วฉันไปหาคนใหม่เลยแต่พี่ว่าอันนี้มันก็อาจจะเหมือนที่พี่หอมบอกแหละเพราะว่าบิวเอาไปเปรียบเปรียบเทียบกับคนแรกอะพอเปรียบเทียบแล้วมันยิ่งแบบ ดีไม่เท่า แล้วมันกลายเป็นว่ามันมันเสียดายที่แบบเราไม่น่าทิ้งคนแรกไปเลยอะไรแบบเนี้ย ประมาณเนี้ยแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่พี่บอกอะน้องบิวมันต้องเอามาเป็นบทเรียนอะซึ่งจริงๆมันมันปกติมากบิวเราโหกว่าพวกพี่จะเป็นผู้เป็นคนทุกวันนี้กันซึ่งก็ยังไม่เป็นผู้เป็นคนด้วย
ครับผม
<laughs> ใช่ใช่กำลังจะพูดเลย
ซ้ำบางทีอ่ะ เราก็ทำอะไรมาเยอะแยะไปหมดที่รู้สึกว่าโหอยากจะไปตบกระบาลตัวเองตอนนั้นมากแต่บางทีเรื่องมันเรื่องมันมันผ่านไปแล้วบิวเราก็แค่ต้องไปต่อแล้วพี่อ่ะไม่อยากให้บิวรู้สึกว่าโหผู้ชายที่คนที่หนึ่งอ่ะดีสุดๆไปเลยจน
อืม
จนคิดว่าตัวเองจะไม่หาดีได้เท่านี้อีกแล้วในอนาคตอ่ะมันไม่จริงหรอกบิว หนูเพิ่งผ่านมากี่คนสองคนตอนนี้ถูกไหมมีมีคนก่อนหน้าอีกไหม
ครับผม เอ่อ คนก่อนหน้าเป็น ไม่ ไม่ ไม่ได้นับเป็นแฟนอะครับ แต่ว่าเป็นแค่คุย ๆ กันแล้วเจอกัน
เออเราจะเราเราพอเรามีประสบการณ์แค่นี้เราก็เลยนึกว่าเฮ้ยไม่ได้มันดีที่สุดแล้วมันไม่จริงบิวมันต้องมีพี่เชื่อนะว่าถ้าบิวทนอีกหน่อยรอไปอีกหน่อยให้เวลามันผ่านพ้นไปอ่ะเดี๋ยวมันจะมีคนที่เขาทั้งดูแลบิวและเขาอาจจะมีรสนิยมเป็นรับที่บิวโอเคมากๆเลยก็ได้
ครับผม
อันนี้อันแรกอันที่สองเรื่องรสนิยมทางเพศที่ที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาของบิวในสำหรับคนแรกก็คือการที่เป็นรุกเป็นรุกเหมือนกันเป็นรับเป็นรับเหมือนกันแล้วตอนนี้คือพอบิวบอกว่าถ้าเขากลับมาผมพร้อมจะเปลี่ยนทุกอย่างอันนี้พี่ก็อยากจะบอกว่า บิวใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมันเกินไปอ่ะเพราะมันอาจจะเป็นไปได้ถ้าบิวลองรับแล้วบิวรู้สึกดีกับมัน แล้วไปต่อได้แบบโอเค perfect จากนี้ตลอดไปเขาเป็นรุกบิวเป็นรับแต่พี่เห็นหลายคู่มากนะในชีวิตที่พี่เห็นการพยายามแบบเนี้ย
อืม
แต่สุดท้ายอ่ะมันไม่ work มันไปไม่ได้จริงๆใช่เพราะว่าถ้าเขาไม่
ไม่รอดอยู่ดี
happy แบบสุดๆที่จะทำอ่ะสุดท้ายเขาก็อยากกลับไปทำเป็นแบบเดิมที่เขาเคยเป็นอ่ะ
อืม
ซึ่งเรื่องอย่างเนี้ยพี่ว่าในวัยเท่านี้มันค่อนข้างเป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะที่เขาจะเลือกคู่กันนะบิวเข้าใจใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม
ถ้าในวัยที่หรือบางคนที่เขาไม่ได้ต้องการเซ็กอ่ะอันนั้นจะไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าคนที่ยังมีความต้องการทางเพศอยู่แล้วก็ต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งสนองความต้องการของตัวเองที่ว่าเรื่องนี้มันสำคัญแล้ว แล้วพี่รู้สึกว่าเออเรา ถ้าเราจะต้องหักความต้องการของตัวเองขนาดนั้นเพื่ออีกคนนึงอ่ะ
อืม
แล้วจริงๆเราไม่ได้ happy ขนาดนั้นน่ะพี่ว่าในระยะยาวมันก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นมันจะกลับไปที่พี่บอกว่าวันหนึ่งพี่มั่นใจว่าบิวจะได้เจอคนที่เขาดูแลบิวและเขาเป็นรับ ถ้าในอนาคตบิวก็ยังรู้สึกว่าเออตัวเองเป็นรุกและ happy แล้วเป็นรับไม่ได้ ด้วยความไม่ชอบด้วยการเจ็บทั้งร่างกายหรืออะไรแบบเนี้ยพี่ว่าวันนั้นมันจะมี แต่ตอนนี้บิวแค่เอาเอาใจเอาตัวไปยึดติดกับคนแรกมากๆจนจนไม่แบบเหลือพื้นที่ให้กับตัวเองแบบในอนาคตเลยอ่ะซึ่งท่านตอนเนี้ยเขามีคนใหม่แล้วอย่างที่พี่ๆทุกคนบอกบิวต้องไม่ทำอะไรอีกแล้วไปมีชีวิตของตัวเอง
ครับผม
อืม
ครับอันนี้สำหรับพี่นะ
ครบแล้วอ่ะ
อืม
อา ครับ
ค่ะ
อืม
นะ ลองดูบิลนี่นี่คืออีกหนึ่งบทเรียนที่มันคือผลของการที่ไม่ได้ลองหรือไม่ได้แบบ มันค้างคา ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยอันเนี้ยเราจะไปเห็นหลายเคสที่โทรมาครับบิวสุดท้ายแล้วแค่เราแบบไม่ได้ลองไม่ได้ถามไม่ได้ทำไม่ได้แล้วมันเวลามันผ่านไปละแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะเสียดายไม่ได้ลองว่าคำตอบคืออะไรวะซึ่งพี่เติ้ลพยายามจะบอกว่าคำตอบอาจจะไม่ดีก็ได้นะ
อืม
ถ้าบิวลองแล้วมันก็อาจจะไม่ work
แต่มันจะสบายใจแล้ว
อ่า
ว่าโอเคฉันได้ลองไปรับให้เธอแล้วแต่ฉันไม่มีความสุขสุดท้ายก็ต้องเลิกกันอยู่ดีบิว
ใช่ ใช่
แล้วแล้วถ้าบิวจะคบใครครั้งหน้า ให้ถามเรื่องตรงนี้เลย พี่ว่ามันสำคัญ
ถ้ามาเคลียร์เลยใช่
สำคัญเนาะ
มันเคยทำให้เราต้องเลิกกับคนคนหนึ่งมาแล้วเพราะฉะนั้น
อื
เออ
ต้องต้องเอามาเป็นประเด็นแรกๆที่คุยกัน
ม
ใช่ มันจะมันจะมันจะมีแบบคำถามที่เป็นส่วนตัวที่เราแต่ละคนไม่เหมือนกันอะว่าเรามายเรื่องอะไรอะ
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วก่อนเจอกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาถามเลยเพราะอย่างพี่เจอผู้ชายพี่ถามเลยว่าเป็นคนที่เช็คโทรศัพท์ได้หรือไม่ได้
ถามเลย อ่าอ่าสมมุติ
อืม
จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
อ่า
เพราะมันจะมีคนที่แบบเช็คได้
อืม
เช็คได้โอเค
อืม
ไปต่อคุยกันได้ แต่ถ้าบอกเช็คไม่ได้ปุ๊บเฮ้ยเราคนละแนวต้องอาจจะเป็น
ใช่
อืม
เพื่อนกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมนี่แหละ
สุดท้ายแล้วบิวก็คือแล้วมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผ่านไปสำหรับบิวพี่
อืม
ใช่ใช่
เชื่อ
ไปหาคนที่คลิกที่เป็นจิ๊กซอว์ของตัวเองจริง
ใช่ คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ๆฮะต้องให้บอกอีกเหรอ กดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุทธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ